สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาทำอินเวอร์เตอร์นะฮะแปลงไฟฟ้ากระแสตรง DC 5 โวลต์นะฮะเป็นกระแสไฟสลับประมาณ 500 โวลต์ AC กันครับ โดยผมเนี่ยจะใช้เป็นแกนเทอร์ลอยเก่านะฮะจากบอร์ดจ่ายไฟของ LCD จอคอมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ แบบเทอร์รอยนะมันก็มีข้อดีก็คือจะมีค่าการสูญเสียที่ต่ำนะและก็ให้ประสิทธิภาพสูงสุดนะในบรรดาหม้อแปลงที่เราใช้ ซึ่งตัวนี้นะปกติมันก็จะอยู่ในภาค Input นะภาครับไฟจากไฟบ้าน 220 โวลต์นำมาฟิลเตอร์นะแล้วก็กรองไฟให้เรียบก่อนนะเวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยมันก็จะเจอกับไฟบ้านก่อนเป็นชุดแรกๆครับ มันสามารถที่จะกรองความถี่ที่ปนมากับไฟบ้านนะเป็นคลื่นฮาร์โมนิกคลื่นอะไรต่างๆนะกรองให้มันเรียบซะก่อนในระดับหนึ่งครับ ก่อนที่มันจะมีชุดกรองอื่นๆหลายๆชั้นนะกรองตามเป็นลำดับครับ เพราะว่าจอคอมจอทีวีอะไรพวกนี้นะมันจะมีสัญญาณหรือคลื่นความถี่อื่นมารบกวนมันไม่ได้เลยครับเดี๋ยวผมนะจะถอดมันออกมาครับจะทำเป็นหม้อแปลงอินเวอร์เตอร์นี่ก็คือหัวใจหลักอีกหนึ่งอุปกรณ์ของเราครับมาเริ่มต้นการถอดกันได้เลยครับผมจะงัดกาวที่มันติดกับแกนให้มันหลุดออกมาซะก่อนนะหลังจากนั้นก็ใช้หัวแร้งนะป้อนความร้อนไปที่ขาและก็ดูดตะกั่วออกมาครับหลังจากนั้นก็ดัดขาให้มันตรงมันจะมีอยู่ด้วยกัน4ขานะฮะ ทีนี้เพื่อนๆก็ดึงมันออกมาได้เลยครับ มันก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายแบบนี้ครับให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตที่แกนก่อนเลยครับแกนตัวนี้นะมันจะมีขดไฟเข้าอยู่2ชุด ก็คือขด primary นะแล้วก็ขด secondary มันก็จะเหมือนหม้อแปลงนั่นแหละครับ เราจะเลือกใช้ชุดใดชุดหนึ่งนะชุดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะอีกขดหนึ่งหรือว่าอีกชุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำการถอดมันออกมาครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพันเข้าไปใหม่ครับ สำหรับขดลวดทั้ง2ชุดนะมันจะพันรอบให้มันเท่าๆกันนั่นแหละครับเพราะว่ามันจะเป็นชุดฟิลเตอร์นะกรองไฟให้เรียบมันจะไม่ได้ออกแบบมาเหมือนหม้อแปลงนะเพื่อลดแรงดันอะไรพวกนั้นเพื่อนๆก็เลือกไว้ชุดหนึ่งนะแล้วก็ถอดอีกชุดหนึ่งออกมาได้เลยครับ นี่ฮะออกมาด้านหนึ่งแล้ว ส่วนรอบที่พันนะก็น่าจะประมาณ 50-60 รอบประมาณนี้ครับ ผมขอเรียกชุดนี้นะว่าชุด secondary แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ลวดทองแดงที่เราถอดเมื่อสักครู่มาพันอีกขดหนึ่งนะฮะมาพันอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวผมขอเรียกว่าขดลวดที่ผมจะพันเนี่ยเป็นชุด primary แล้วกันนะฮะ ชุด primary ชุดนี้นะจะแบ่งย่อยเป็น 2 ขดนะฮะ ขดลวดชุดแรกผมจะพัน 6 รอบครับ เพื่อนๆสามารถพันขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวาได้หมดนะฮะ แต่ขอให้รอบเนี่ยมันครบ 6 รอบก็พอครับ พอมันได้ครบ 6 รอบแล้วเราก็มาริวม้วนนะฮะเป็น center tap ตรงกลางให้กับมันครับ มันก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะก็พันต่อไปในทิศทางเดียวกัน พันเพิ่มไปอีก 10 รอบครับ สำหรับขดนี้นะเราจะเอาไว้ไบอัสนะฮะ แล้วก็ตัดขาให้มันเท่าๆกัน แล้วเพื่อนๆก็ใช้มีดคัตเตอร์นะขูดให้เห็นลวดทองแดงข้างใน แล้วก็ป้อนน้ำยาไร้ตะกั่วให้ลวดทองแดงนะมันมาเกาะติดกับตะกั่วไว้สักหน่อยครับ เราก็จะได้รูปแบบลักษณะหม้อแปลงแบบนี้มาใช้งานแล้วล่ะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะฮะก็จะเป็น MOSFET เบอร์ยอดฮิตนะฮะก็คือเบอร์ IRF Z44N นะฮะ MOSFET ตัวนี้นะจะเห็นบ่อยนะครับใน UPS แล้วก็อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือตัวต้านทานนะฮะ220 โอห์ม เรามาเริ่มต้นการประกอบกันได้เลยครับ บัตรกี R 220 โอห์มนะเข้าขาที่ 1 หรือว่าขาเกตนะเข้ากับปลายขดชุด 10 รอบครับ หลังจากนั้นนะก็บัตรกรีปลายขดชุด 6 รอบนะเข้าขาที่ 2 หรือว่าขาเดนนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะก็บัตรกรีชุด secondary นะปลาย 2 ขานี้ ซึ่งจะเป็น output สามารถต่อออกไปใช้งานได้เลยครับ หลังจากนั้นก็บัตรกรีขั้วบวก 5 โวลต์นะเข้าขากลาง บัตรกรีกาวแหล่งจ่ายเข้าขาที่ 3 นะหรือขาซอสนั่นเอง นี่ครับเราก็จะได้ output ออกไปที่หลอด LED 220 โวลต์ 1 วัตต์ประมาณนี้ครับ ส่วน Input นะฮะเราจะต่อเข้ากับสาย USB และเราก็จะเชื่อมต่อเข้ากับ Power Bank 5 โวลต์ครับสำหรับโวลต์ Output ออกมานะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะว่ามันจะได้ประมาณ 500 กว่าโวลต์นะฮะในส่วนที่มันใช้งานจริงนะมันจะมีการดึงไฟไปใช้งานนะรวมไปถึงแรงดันตกค่อมระหว่างตัวมันโวลต์จริงก็เลยไม่ถึงครับและส่วนหนึ่งก็คือแอมป์มันน้อยด้วยครับจึงทำให้หลอดไฟไม่ขาดผมจะทดลองเปลี่ยนแหล่งจ่ายนะฮะเป็นอะแดปเตอร์ไฟ 5 โวลต์ 1 แอมป์กันบ้างครับผมจะทดลองเสียบปลั๊กดูนะฮะมันก็สามารถใช้งานได้ปกติครับสำหรับแรงดันไฟนะที่ต่ำกว่า 5 โวลต์ถ้าเป็นถ่าน 3.7 โวลต์เนี่ย MOSFET จะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าแรงดันที่ไป bias ไฟเนี่ยมันจะไม่พอครับสำหรับวงจรนี้นะก็เป็นวงจรต้นแบบง่ายๆครับใช้งานจริงไม่น่าจะไหวครับเพราะว่า MOSFET เนี่ยมันจะร้อนเกินไปคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเพื่อนๆนะที่อยากให้ผมทำการทดลองนะหรือ DIY อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เข้ามาได้เลยนะครับอย่างคลิปก่อนหน้านี้นะผมได้ทำคลิป DIY ปรับความเร็วรอบพัดลมนะก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ผมทำไมโครโฟนแบบไร้สายนะส่งความถี่ยิงไปที่ความถี่วิทยุที่เป็นความถี่ FM นะฮะก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะจัดทำเป็นคลิปให้ดูเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่ติดตามรับชมครับ